ก็พากันมาหอดบุรีรัมย์แล้วเด้อค่ะ พี่น้องมาถึงบ้านแล้วจ้ะ มาจากลำพูนแล้วเนาะ ก็เลย มาหาแม่กับพ่อค่ะกะบ้านบ่ใกล้กันดอกค่ะ คนละหมู่บ้านเนาะค่ะก็ห่างกันประมาณกิโลหนึ่งค่ะ มาเบิ่งกล้วยงามงามค่ะพี่น้อง กล้วยกำลังงามเลยค่ะพ่อเพิ่นปลูกอยู่หลังบ้านเนาะ นี่กล้วยหอมค่ะกล้วยหอมแล้วก็กล้วยน้ำว้าเนาะ กล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยไข่ค่ะเพิ่นปลูกไว้ มามาแล้วก็ไปหาร้านหน่อยมาเลยค่ะ มาเล่นน้ำเนาะค่ะ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ น้องไตตัน โอ้ เพิ่นถือฝนเนาะกล้วยเลยงามกล้วยไข่ก็มีจ้ะนี่ กล้วยไข่กล้วยเล็บมือนางเพิ่นว่า จ้ะ ช่วงนี้พ่อเพิ่นก็เฮ็ดเก้าอี้เนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดเก้าอี้ใหม่เพิ่นก็เป็นไม้พวก ไอ้กฐินณรงค์เนาะพ่อ ไม้แหม พวกไม้กฐินณรงค์พวกไม้สะเดาพวกนี้เนาะแม่นบ่
ไม่กระเด้า กระเด้าน้ำไม้ล่างน้ำไม้ร่วม
นี่พ่อเซาจิมค่ะ เศษเพิ่นเศษไม้เพิ่นก็เผาเฮ็ดถ่านเนาะค่ะ เศษไม้น้อยๆเนี่ยที่ใส่บ่ได้เนาะ
ไม่ก็ตัดลงนี้เลยนี่ไม่
ไม้สะเดาไม้
หัวนี่
ไอ้กฐินณรงค์เนาะ น้ำหัวน้ำสวนค่ะหรือว่าเพิ่นให้เอา
นี่ตีน
เอาออกให้
ไม่เศษตัวนี้ก็จะเฮ็ดปาเก
โอ
นี่ตัวนี้นี่
้ นี่นะ
นี่เตรียมก้านไว้แล้วพวกตีนเตีนที่ตัดเศษมัน
อ่า อันนี้ก็เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตังนั่งเนาะตังหน่อยนี่ค่ะ
อืม
นี่เพราะว่า มีคนมาสั่งเนาะพ่อ
อืมเขาสั่งจังเฮ็ด
เขาสั่ง ก็เฮ็ดให้เพิ่นค่ะเพิ่นก็มาเอาหลาย
บ่ได้เฮ็ดทรงเฮ็ด ขายที่เนาะ
เพิ่นก็เห็นนำเพจนำคลิปนำหยังแน่เนาะค่ะ อันนี้ตังสูงเนาะ โอ้แบบแน่นหนาเลยค่ะนี่ แล้วจิมก็เคยเฮ็ดส่งให้พี่ให้น้องเด้อค่ะส่งไปรษณีย์เนาะแต่ช่วงนี้บ่ได้ส่งเพราะว่าค่าขนส่งมันแพงเกิน แพงคักพี่น้องก็เลย
ตรงแท่งกับที่ต้น
แม่นนี่ต้นคน
มันซื้อ
ซื้อ เพราะว่าคันเฮาสิออกเองก็ใส่ใจหลายผลเนาะ
นั่นนั่นแนวใส่ถ้วยทางถ้วย
โอ้อันนี้ อันนี้ก็เป็นสันเนาะค่ะเป็นโต๊ะสัน
เอาไปปล่อยไปไปลุกขึ้น
ไว้วางของ เพิ่นก็เฮ็ด คือกันค่ะพี่น้องนี่ เฮ็ดก็บ่ยั่งดอกค่ะเพราะว่า พี่น้องเพิ่นก็มาเอา มาซื้อเนาะเพิ่นมาเล่นมานี่เพิ่นก็มาเห็นเพิ่นก็ ซื้อไป เพราะว่าเพราะว่าเพิ่นก็ขายบ่แพงเนาะค่ะ ราคาย่อมเยา อันนี้วางรองเท้าบ่นี่ <laughs> สันวางรองเท้าเฮ็ด บ่ทันได้ ทาสีเนาะ แต่แบบนี้นี่ค่ะ เฮ็ดตลอดเลยเพราะว่าเพิ่นขายได้เนาะ งาน ว่างเพิ่นค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดอีหยังก็มาเฮ็ดโต๊ะนี่แหละขาย
อืมอายุมันหลายแล้ว
พอได้เงิน ซื้อหวานซื้อยาซื้อกับข้าวกินพี่น้อง
บ่มี อายุหลายแล้วบ่มีหม่องไปหม่องมาก็เฮ็ดเล่นมื้อละน้อยละนิดไป
แม่น เฮ็ดนำเรือนนำซาน
อืมนำเรือนเจ้าของ แต่ว่าให้คุ้มค่ามันบ่คุ้มหรอก
ก็ได้นิดๆหน่อยๆได้บ่หลาย
อืม เฮ็ดไป
นี่ค่ะ
บ่ได้เอาราคา
โอ้ตังหน่อยเป็นตาหักแท้
คุ้มค่าดอก เฮ็ดคน
อีบ อันนี้คือแผ่นหน่อยแท้คือจั่งใด คนดากใหญ่ได้สินั่งหมกเบิด
โอ้ยเขาก็เอาเขาสั่งได้นี่ตัวนี้เขาก็สั่ง
เอาคือเก่า โอ้ต้นน้อยๆนี่นะ
เออเพราะว่ามัน
อืมเอาไปไว้ให้ลูกให้หลานนั่ง
เอาไว้ไป
เขียนหนังสือ นั่งเล่น
ว่ามันงามคือกันเพราะว่า
อืม
มันท่านไหนลงสีลงนี่มันก็
เอออันนี้ไม้อัดเนาะ
อืม
ไม้อัดไม้อัดอย่างดีเลยค่ะนี่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ด
ไม่อัดไอ้ภูเขาไฟยี่ห้อมันภูเขาไฟเขาเฮ็ดตู้ลำโพง
โอ้ภูเขาไฟเพราะ เฮ็ดตู้ลำโพงเพิ่นก็
อืม
ไปซื้อเศษเข้ามาเนาะที่เขาเจาะ
เออ นี่เขาเจาะเอาซื้อตัววงมันมา
เจาะตู้ลำโพงค่ะ อืม
เพราะมันก็มีวงใหญ่วงน้อย
<laughs> มาฮอดบ้านแล้วเด้อค่ะฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านโดยสวัสดิภาพ
อืม
ก็ได้ไปหาหลานมาเล่น
หอดแล้ว เออไปอยู่ภูเขาน้ำเน่าไพร หาเห็ด
หาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ลองลองเนาะ กูก็รีต้นมึงคือกันเลยจิ๋มสงสาร
เฮ็ดจั่งใดเนาะงานเนาะ
เออมันก็
บ่เฮ็ดก็บ่ได้เงินบ่เฮ็ดก็บ่มีกินแหล้วก็ต้องไปหาแบบนั้น
ต้องแล่นหา หากินหายาก็บ่
อืม
คิดหยังหรอกมันก็ดีแล้วมัน หา
ต้นกล้วยป่ากล้วยนี่สิงามเลยนี่เนาะ ผู้ใดไถ
พอแล้ว
ฮึพ่อเจ้านะ
อืม
ไถจนแปลน
เอาขี่เลื่อยนี่ว่าไปลงแล้วก็ไถกบไว้
อืม แต่ไม้กฐินนั่นลง ไม้กฐินในโรงใหม่อันนี้
ไม่กระเด้า
ไม้สะเดา จ๊ะเอ๋ อ่ะอ่ะ มื้อนี้อากาศดีเนาะแจ่มใสค่ะบ่มีฝน เมื่อวานนี่ฝนตก เบิดมื้อเลยค่ะมามาเหนือเนาะขี่มานำทางฝนคักฝนแหน่พี่น้อง ฝนตกตลอดทางเลย แต่มาถึงบ้านฝนบ่ตกค่ะ
แล้ว ตาย ตัวนี้ก็มีไปเอาขวนออก
เฮ็ดหยัง
ผู้ใจขวนมันไป
อ๋อสิเอาขวนขึ้น
อืมมัน อันนี้มันผิว
มันไปทั่วทีป อ๋อ โอ้
มันชูทั้งพี่ โอ้ย โอ้จรวดจรวดขึ้นแล้ว
อันนี้ก็เป็นไม้เผาถ่านไม้เศษไม้เนาะเศษไม้ที่เฮาเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเก้าอี้นะคะ
อืม
โอ้เอามาเผาเป็นถ่าน
ไม่น้ำไห้เจ้าของหรอกน้ำไห้น้ำหน้าเจ้าของไม่
แม่นบ่ได้ไปตัดน้ำปลาน้ำโด่งเด้อค่ะไม่แต่ไม้
อื่นประกาศประตัดหรอก
<laughs> น้ำไห้น้ำหน้าเจ้าของหรือว่าไห้หน้าเพิ่นที่เพิ่นให้ไปตัดลงเนาะ ให้ไปเอาออกจากหัวจากสวนเพิ่นค่ะ หรือว่าเพิ่นขายให้จังซี่ไม้สะเดาไม้กระถินนรงค์ ไม้แดง โอ้ ควรขึ้นฟ้าเลยพี่น้องปูด เป็นหยังลูก
ไม่ใช่
เป็นหยัง
ไม่ใช่
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย <laughs> ง่วงแล้วป่ะ ไปนอนกันบ้าน ไปนอนเนาะ
ไป ไป